Artist Talk คุยกันหน่อย
มาครับวันนี้ช่วง Artist Talk ของเรานะครับ ขอปรับอารมณ์หน่อยดีกว่า เพราะวงนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยว่าผมเนี่ยเป็นแฟนคลับของพวกเขานะครับเล่นสดได้มันได้เจ๋งจริงๆนะตอนนี้เขาอยู่กับพวกเราแล้วนะครับโลโมโซนิกสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะสวัสดีครับ
ครับ
ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเลยครับ
ครับ
มา
ครับผมบอยครับนักร้องนำครับ
พี่บอยนะครับ
นี่
ครับ สวัสดีครับอ่าผมปิติครับมือกีตาร์ครับ
โอเค
ครับผม
พี่ปิตินะฮะ
ครับผมน้องป้อมครับเล่นกีตาร์ครับ
น้องป้อมนะครับ
นี่ น้อง
น่า
ผม
ปอม
รักไหม
พี่ออโต้นะฮะ
นี
ทั้ง่สี่คน
ครับ
ครับ
โอเค เราเนี่ยได้ฟังเพลงนะครับคำตัดสินซึ่งเป็นซิงเกิลล่าสุดของพี่ๆมานะครับ
ครับ
ไม่กี่วันที่ผ่านมา โอ้โห บอกเลยว่าคนดูตั้งแต่ trailer นะฮะเข้าไปดูวิวเนี่ยขึ้นเป็นแสนเป็นแสนเลย
ครับ
ครับ
นะครับถามคำหนึ่งว่าตอนนี้ได้เป็นการย้ายบ้านครั้งยิ่งใหญ่มากๆนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
รู้สึกไงบ้างครับพี่
ก็ยังรู้สึกอบอุ่นเหมือนเดิมแล้วก็
ครับ
รู้สึกดีใจนะครับที่หลายๆคนได้ได้ฟังเพลงแล้วก็เข้าใจแล้วเพราะว่าผมว่าหลายๆคนอาจจะเป็นห่วง ตอนที่เราประกาศออกมาว่าเราจะมา We Records ว่า
ครับพี่
ครับ
เพลงจะป๊อปไหม
อืม
จะไปทำเพลงละครหรือเปล่า
ครับผม
ผมว่าสังขารพวกผมมันคงไม่ให้
อืม
ครับ
ทำได้อยู่อย่างเดียวครับทำได้ทำเพลงร็อกได้อย่างเดียวแล้วผมคิดว่างานชิ้นนี้น่าจะจะบอกทุกคนได้แล้วว่าทิศทางของวงดนตรีวงนี้จะเป็นยังไงหรือว่า
ครับ ครับ
ครับ
ทิศทางในอัลบั้มนี้จะเป็นยังไง
ครับผมหลายๆ
ครับผม
คนเนี่ยเป็นกังวลตอนที่รู้ว่าโลโมโซนิกเนี่ยย้ายบ้านก็เลยอยากจะรู้ว่า
ครับ
เฮ้ย สรุปแล้วเนี่ยแนวดนตรียังคงเป็นอย่างเดิมอยู่หรือเปล่า นี่ก็เป็นคำยืนยันจากปากของพี่เขาแล้วนะ
ถูกต้อง
ใช่
ครับว่าทุกอย่างยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ
ครับเออ แล้วพี่ฟองเบียร์ได้พาไปเที่ยวไหนบ้างไหมครับ
เฮ้ยฟัง
<laughs>
ไปฮะไปฮะว่ากินกินคงกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยซูชิอะไรอย่างเงี้ย
ไปครับโอเค อ่า อันนี้ถือว่าโอเค
อ่
โอเค
อ่าอยู่กับ
า
เป็นการต้อนรับน้องใหม่
พี่เบียร์สบายใจ สบายใจ
สบายใจแล้วเนี่ย
โอเค
มาครับ มาพูดถึงซิงเกิลล่าสุดที่เราได้เห็น เอ็ม วี กันไปแล้วกับคำตัดสินนะ
ครับผม
ครับ
ครับพี่ครับพูดถึงเพลงนี้หน่อยดีกว่าครับ
อืม
เพลงนี้กำลังพูดถึงอะไรครับ
คำตัดสินเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นประสบการณ์ช่วงที่ผม ได้ไปทำงานที่สถาบันสอนดนตรี
ครับ
ที่ Rock Academy นะครับ
ครับ
คือผมได้มีลูกศิษย์ คนหนึ่งชื่อว่าน้องมุ้ยครับเก้าขวบเก้าขวบสิบขวบเลยตัวเล็กๆเนี่ยครับปกติก็จะซนมากแล้ว
น้องมุ้ย
ครับ
ก็บอกว่า ซนแล้วเป็นเด็กที่แต่ว่าเป็นเด็กที่ฉลาดมากๆ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าวันหนึ่งครับมุ้ยเข้ามาในห้องเรียนด้วยอาการที่แบบ ท้อแท้เหนื่อยดูแบบว่าอาจจะเพิ่งตื่นนอนหรือว่า
ครับ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ ไปไปมาๆผมก็พยายามถามว่ามุ้ยไหวไหมเรียนต่อไหวไหม
อืมเล่นไหวไหม
อ่าถ้าสมมติว่า ไม่ไหวก็พักก่อนได้นะเรา
ครับ
ถามพยายามถามตลอดเจ้าตัวก็ไม่ตอบก็พยายามอดทน
ครับ
อดทนอดทนเรียนมาเรื่อยๆสุดท้ายแล้ว มุ้ย บอกผมว่าผมก็ยังถามว่าไหวอยู่หรือเปล่ามุ้ย
อืม
ครับ
บอกว่า ยังไหวแล้วประโยคต่อไปเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกแบบ
อืม
จุก จุกใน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 จิตใจของผู้ใหญ่ที่ที่
อืม
ครับผม
บางทีเรารู้สึกว่าเราทำงานหนักมาก
ครับ
เราโดนโดนด่าเยอะเราแบบว่าขอเวลางานเขามาเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยโดนเจ้า
เหนื่อยนะอืม ครับ
ครับ
นายด่า
เออ
ซะเยอะฮะมุ้ยตอบว่ายังไหว
ครับ
ค่ะ
มุ้ยพูดออกมาว่าถ้าหัวใจยังเต้นแสดงว่ายังไหว
อื ม เด็กเก้าขวบ
เด็กก็ผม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 คิดว่าถ้าประโยคนี้ผมเป็นคนพูดเองนี่ยังไงครับประดิษฐ์
ครับ
โอ้โห
ประดิษฐ์ประดอยโอ้โหนี่โอ้โหอยากหล่อหรือเปล่า
เออใช่เพราะอาจจะเกิด
โอ้
แต่ว่ามันมันคือกระบวนการความคิดที่หลายๆครั้งเราเราเราเคยได้
ครับ
ได้ฟังว่าเด็กเนี่ยสามารถแก้ปัญหาของโลกใบนี้ได้ด้วยด้วยวิธีคิดหลายๆ
ครับผม
อื
หลายๆหลายๆครั้ง
คือต้องขอบคุณมุ้ยนะครับ
ม
ถ้าเกิดไปเจอเด็กอย่างพวกเรา
ใช่ใช่ขอบคุณมากๆ
ถ้าย้อนกลับไปเจอพวกเราสองคนในวัยเก้าขวบพี่อาจจะ
ครับผม ถ้าพี่บอยถาม โตนไหวไหมครับ
ไม่เอาแล้วผมไม่เล่นอะไรสักอย่างอาจจะแบบไม่มีจุดเริ่มต้นของเพลงนี้ขึ้นมาต้องขอขอบคุณน้องเขานะครับผม
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆจริงๆครับ
อืมแล้วได้พูดคุยกับน้องไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> มุ้ยเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ทำเพลงนี้เลยนะ
ครับ
ยังไม่ได้กลับไปฮะแต่ว่าก็ฝากคนที่โรงเรียนบอกแล้วเขา
ครับผม
ครับ
ได้ได้ได้ข่าวแล้วก็บอกว่าจริงๆผมเคยเขียนบทความว่าถึงถึงประโยคนี้
ครับ
ครับ
ไว้ตั้งนานแล้วแล้วก็ลองเอามาคุยกับวงดูว่าเอ๊ะมันมันพัฒนาเป็นคอนเซปต์อะไรหลายๆอย่างได้รวม
อืม
ครับ
ถึงไอ้ arrange ดนตรี
ครับ
ก็จะมีส่วนของ beat ที่เป็น beat หัวใจเต้น
อืม
ครับผม
ท่อน verse
ครับผม
หรือไม่คอส
ก็คือใส่ลงไป
costume เอง
ก็
ครับ
อ่า costume ก็
ก็จะเป็นรูปภายในรูปหัวใจใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะออกแบบมามันมีมันมีความหมายมาจากว่าร่างกายเรานี่จะเห็นว่าโครงกระดูกมันถูกถักเป็นรูปเชือกใช่ไหม
อา
ครับ
เป็นเชือกถักขึ้นมามีความหมายคือร่างกายเราเหมือนหุ่นกระบอกฮะเป็น
ครับ อืม
ครับ
หุ่นเชิดของของหัวใจเราอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับ
มีหัวใจเนี่ยเป็นของจริง คือถ้าเกิดไม่ว่าหัวใจไม่เต้นร่างกายก็ไร้ความหมายฮะเป็นซาก
ครับผม
เอออ๋อผมว่าจริงๆแล้วนี่คือคอของของอัลบั้มของพวกพี่ในอัลบั้มนี้เลยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับมีส่วน
ครับ
ครับผม
เป็นส่วนหนึ่งครับอัลบั้มเสร็จไปแล้วครับ
มีส่วน มีส่วน
ครับผม
ครับผม
ยังครับ
คน
สิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยว
เราพูดก่อนไง
พูดก่อนพูดก่อน
กดดันพี่เบียร์พี่
ฟังฟังให้จบกันสิเสร็จ
แต่ว่าแต่
เบียร์
เสร็จแล้วสิบเปอร์เซ็นต์
ว่าคือ หลายๆคนอาจจะเป็นห่วงว่าระบบการทำอัลบั้มเราจะหายไปเราก็
ครับ
ครับ
เรายังทำอัลบั้มเต็มอยู่ครับยังเชื่อใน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 เรื่องราวของสิบเพลงที่สอดประสานช่วงเวลาต่างๆแล้วก็ที่สำคัญคือเพลงนี้ได้ได้เริ่มเล่นสดไปบ้างแล้วซึ่ง
อืม ครับ อืม
ในฐานะ show director ก็
ครับ
ผมผมเป็น show director ของวงก็ก็จะมองว่าเอ้ยเพลงนี้มันสร้างมิติบางอย่างให้กับโชว์โลโมโซนิกให้มัน
ครับ
ครับ
อืม
พุ่งขึ้นไปอีกได้
ครับผมแต่อย่างที่เรารู้คือในครั้งนี้เนี่ยได้ร่วมงานกับพี่ๆที่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยนะ
อืมแต่ ครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
สำหรับพวกเราเนี่ยเขาคือฮีโร่ที่สุดยอดที่สุดเราโตมากับเพลงพี่คนนี้แล้วเราเป็น
ครับ
ครับ
คำถามแรกๆที่ผมถามพี่ฟองเบียร์เลยว่าผมสามารถทำงานกับคนคนนี้ได้ไหม
ครับผม
อืม
คนนั้นคือพี่ต้น Silly Fools ครับ
โอ้โห คนนี้คือเทพของหลายๆคนเลย
ครับผม
กีตาร์แมนของของพวกเราเลยครับ
นะฮะ ใช่
ใช่ฮะ
เราชอบมาก
ครับ
เราจะเห็น เราจะรู้จะรู้เลยกีตาร์หัวตัดมาเนี่ยแน่นอน
อ่า
คือคนนี้แน่นอน
ใช่
ได้ทำงานพี่พี่ต้นเป็นไงบ้างฮะ
พี่ต้นฝากมาบอกเรื่องหนึ่งครับ
ครับผม
ว่า
อ่าสโลแกนนี้
มันเป็นเรื่องจำเป็นมาก
มันเป็นเรื่องจำเป็นมากกับการที่จะต้องมีโปรดิวเซอร์หน้าตาดีมาทำงานให้คุณ
ใช่ครับ
นี่ที่เขาฝากมาพูดเหรอฮะ
นี่คือสิ่งที่พี่ต้นฝากบอกมา
อันนี้จริงๆครับ
เขาบอกฝากบอกมาครับแต่ว่าจริงๆแล้วแต่จริงๆแล้วคือพี่ต้นเป็นคนที่ทำงานหนักมาก
ครับ
ครับ
แล้วก็เราไม่แปลกใจเลยครับที่ทำไม
ครับ
Silly Fools ถึงยิ่งใหญ่สำหรับเด็ก
อืม
เด็กตัวเล็กๆเด็กต่างจังหวัดที่ที่แบบว่าโตมากับเพลงของ Silly Fools
ครับ
ครับผม
เพราะว่าพี่ต้นทำงานแบบใส่ใจรายละเอียดแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่อง
ครับ
demo ที่เมื่อก่อนเราก็บางทีบอกว่าเดี๋ยวไปแก้ใน mastering นะ
ครับอืม
ครับ
ไม่ได้พี่ต้นบอกไม่ได้มามานั่งทำนี่
ไม่ได้ต้องเอาให้จบนะ เออ
ร้องทีเจาะแบบเจาะทีละคำเลยครับว่าแบบว่า
ครับ
ครับผม
อ่าร้องคำนี้แบบนี้ทำแบบ
การใช่
ครับ
นี้กีตาร์ท่อนนี้เล่นแบบนี้
การอัดกีตาร์นี่เป็นอย่างนี้เลยฮะ
ครับผม
อัด master กีตาร์นี่เอาป้อมอัดสิ
จริงเหรอ เอ้านี่โดยตรงเลยนี่
อัดสิอัดอ่าพออัดเสร็จปุ๊บ ดีมากเลย take นี้ perfect แล้ว เอาอีกสาม take perfect ยังไง
<laughs>
คือแกเป็นแบบ perfectionist ขั้นสุดอะสุดกว่านี้อีกอะ
ครับ ต้องเป๊ะที่สุด
ใช่
ครับผม
อ๋อที่เราแบบ
ครับเอาอีก
ทุกอย่างต้องเคลียร์
อ๋อ
เราก็จะได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆจากพี่ต้นนะครับมาเรา
คือแบบ ใช่ครับ
ครับ
มาพูดถึง sound ดนตรี
คุยกัน
sound เพลงกันอีกทีนะครับอย่างที่บอกไปว่ามี
อืม
คุยกัน
การใส่ sound ที่อารมณ์ประมาณแบบการเต้นของหัวใจไป
ครับ
ด้วยเหตุผลคือมันมัน
มันคือคอนเซปต์ของเพลง
มันเป็น
มันคือคอน
อยู่แล้ว
เป็น
เซปต์
ถ้า
คอนเซ็ปต์ของ
อยู่แล้ว
เป็นไปได้เราควรทำให้งานมันเป็นงานชิ้นเดียวกัน
เพลงนี้
ครับผม
คือในตัวไม่ใช่ว่าเอะอะว่าจะอ่าจะเขียนเนื้อร้องอย่างนี้แล้วดนตรีก็ไปอีกทางหนึ่งก็ได้
ครับ
ถ้าเป็นไปได้เราควรคิดให้ลึกกว่านั้น
ผูกเรื่องเดียวกัน
เอ
ครับผม
ผูกให้มันเป็นชิ้นเดียวกัน
อเพื่อมันจะได้แบบเออเขาเรียกอะไรมันจะได้
อ่า
sync กันได้
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะมีอีกหนึ่งคำถามครับเป็นคำถามที่น้องๆเนี่ยครับส่งโทรเลขมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว
ของโทรเลข
นะครับบอกว่าพี่บอยนะครับกลับมาตัด skinhead ไม่เสียดายผมหรอแล้วก็ทำไมถึงตัดคะอันนี้น้องส่งมาเออเป็นน้องเออน้องเจี๊ยบเอ่อพระประแดงนะครับ
ครับ
ครับ
ส่งมาครับผม
ครับผม เชื้อพระประแดงนะครับป่ะ
ตัดผมเพราะว่าติดคุกครับ
โอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยจะบ้าได้ไงโต
เดี๋ยวเดี๋ยว
คดีอะไรครับพี่
เดี๋ยวไปบวชมาครับไปบวชหลัง
ครับ
อ๋อ
หลังช่วงคอนเสิร์ตใหญ่แล้วก็
ครับผม
ค้นพบว่าเราไว้ผมยาวมานานละ
ครับ
แล้วก็แล้วช่วงระหว่างไว้ผมยาวเป็นคนผมหนามาก
อืม
ครับ
ครับ
เวลาสระผมก่อนนอนเนี่ยกว่ามันจะแห้ง
มันก็คือ
บางทีก็เผลอหลับไปเลยก็เป็นเชื้อราบนหนังศีรษะบ้าง
ครับผม ครับผม
เชื่อหนังศีรษะ
หนังหัวลอกบ้างหัวเหม็นบ้างอะไรเงี้ย
กากเอื้อย
โอ้โถ
ที่ได้เห็นนี่มันคือภาพล้วนๆนะฮะไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเพราะผมเป็นคนชอบออกกำลังกายมากๆเวลาไปเตะบอลหรือว่าออกกำลังกายทีแล้วกว่ามัน
ครับ ครับผม เออ
อืม
จะแห้งแล้วก็
ครับผม
ครับ
ก็เลยไม่คิดว่าคงไม่ไว้ไม่ไว้แล้วครับแต่ว่าอีกสักพักไม่แน่
ก็คืออย่างนี้เลยนะ
ครับ
ครับผม
เฮ้ยแต่อย่างนี้ก็แนวนะพี่นะ
แต่ก็แนว
ถ้าถ้า
เห็นไหม
คือแต่ละคน
skinhead เอ่อพังนะฮะทำสี
ครับ
เกาหลีได้นะ
เกาหลีเกาหลี
โยโต้
เออไม่คือแต่ละคนก็จะมี
work นะ
character แล้วก็มี concept ของคือดู look แล้วก็แบบเฮ้ยยังคงเป็น
เรามัน
Lomosonic แต่ ว่า
hair band นะครับ
อ่าพี่ ครับก่อนอื่นผมอยากรู้ว่าก่อนที่จะมาเนี่ยเซ็ตผมนานไหมครับพี่
hair band
อ๋อก็ปกติก็เซตเองก่อนโชว์ครับก็ไม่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 นานมากครับ
ครับ ครับผม
เริ่มโปรเริ่มโปร
มันก็ เริ่มเริ่มชินแล้วครับทำมาสิบปี
ครับผมโอ้โห
ผมถามแบบเด็กไม่รู้เรื่องเลยนะครับสเปรย์หรือสเปรย์กาวครับพี่
ครับ อ๋อสเปรย์กะเออไม่ใช่
ปูนปูนเปียกปูนเปียก
เออแป้งเปียกครับ
โอ้
แป้งเปียก
โหนี่แรงอีกแป้งเปียกโอ้โห
กลับไปเสร็จปุ๊บเล่นเล่นดนตรีเสร็จปุ๊บกลับไปคนแป้งเปียกกลับมาเสร็จปุ๊บเออเซ็ตขึ้นมา
ความจริงในกระเป๋ามีเตารีดด้วย
โอ้โห
เกาหลี
เด็กพ็อปสะดุ้งเลยเมื่อกี้เด็กพ็อปบอกแป้งเปียกไม่ใช้แล้วนะ
รีบเลย
อีกคนหนึ่งที่หลายๆคนถ้ารู้ประวัติของเขานี่เขาเป็นอาจารย์นะครับเป็นอาจารย์ลุกอาจจารย์แบบว่า
โอ้โหเก่ามาก ใช่
ลุคอาจารย์ที่เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมาก
ครับผม
ตอนนี้ยังสอนอยู่ป่ะครับพี่
ไม่ได้สอนแล้วครับแต่ว่ายุคนั้นก็ทำสีผมไปสอนหนังสือแล้วก็
ครับผม
ก็ก็เด็กก็ไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่แล้วครับ นั่นแหละครับ
แล้วล่าสุดที่มีข่าวกับเด็กม ห้านี่เคลียร์หรือยัง
ไม่ใช่
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
โอ้โหอย่าเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นได้ไหมครับเดี๋ยวบ้านผมแตก
ไม่แต่บอกไว้
พี่ภาคจำผิด
ครับผมแต่บอกไว้ก่อนว่าเพลงนี้เนี่ยพอได้ฟังเนื้อหาของเพลงหลาย
แหม
ๆ คนเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเพลงที่ให้กำลังใจ เพราะบางคนเนี่ยมักจะตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก
อืม
อย่างผมกับพี่ภาคเนี่ยมักจะถูกสังคมเนี่ยนะครับโจษจันเลยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรวมรวมรวมทำไมเนี่ยเฮ้ย
ไม่เกี่ยวใช่ไหมแต่ก็เป็นเพลงที่ให้กำลังใจนั่นเองนะครับ
เออ
มาคิดว่าเพลงนี้เนี่ยให้ข้อคิดอะไรกับคนฟังบ้างครับพี่
อืมเราผมผมผมคิดเสมอว่า คน เมื่อเราปล่อยเพลงมาแล้วเหมือนเหมือนตอนนี้เราปล่อยความรู้สึกของวันนี้หรือเพลงขอไป
ครับ
หลายๆคน feedback กลับมาว่า พี่ผมร้องไห้
อืม
กับเพลงนี้นะผม ผมคิดถึงคนคนหนึ่งพูดภาษาง่ายๆนะครับคิดถึงแฟนเก่า
ครับ
เพราะเพลงเพลงนี้ผมทะเลาะกับแฟนใหม่คนนี้ผมเลิกคนนี้ผมรู้สึกว่า
อืม
มันมีเรื่องราวเกิดขึ้น
ครับ
มันคือการมันคือการให้เกียรติวงดนตรีวงนี้มันคือการให้เกียรติเพลงเพลงนี้ที่เขาเอาเพลงเพลงนี้ไปเป็นเหมือนซาวด์แทร็กประกอบของชีวิตตัวเอง
อืม อืม
ครับ
ซึ่งเรารู้สึกดีใจมากๆเพลงนี้เหมือนกันนะคำตัดสินอาจจะไปเป็นอะไรบางอย่างในชีวิต
อืม
อาจจะเป็นเพลงตั้งปลุกก็ได้
ครับ
หรือแบบอยากจะไปเพลงตอนเข้าห้องน้ำ
ครับ
ครับ
อ่าอยากอยากอยากจะ
ครับ
ถ่ายเร็วขึ้นก็
ใช้ใช้ตอน
โอ้ย
เพลงนี้
อ่าใช้ตอนออกกำลังกายก็ได้
ก็ ใช่ใช่ออกกำลังกายตอนวิ่งรู้สึกว่าอ่าบีทมันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่านั่นแหละครับมันคือจุดเริ่มต้นแล้วก็สิ่งที่จะทำให้มันสมบูรณ์แบบจริงๆคือเพลงครับ
ครับ
อืม
มันจะพาเรามาเจอกัน
อื
ครับผม
ม
ผมรู้สึกว่าในในในความสมบูรณ์แบบของเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอย่างขอเองหรือว่าหลายๆเพลงเองก็มันคือการมาดูคอนเสิร์ตอะ
ครับ
อืม
มันคือมันวงดนตรีวงนี้มันมันมันสร้างมาเพื่อเพื่อการแสดงสดแล้วเราก็ยังมีความสุขกับการเล่นแล้วก็เราทำเพลงใหม่ออกมา
ครับ
อืม
ซึ่งวันครั้งแรกเราเล่นเราตกใจมาก
ครับ
อืม
ที่คนร้องได้กันแบบเฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วแบบคือมันมันเป็นเรื่องราวของเราด้วยแล้วมันเป็นเรื่องราวของทุกคนด้วย
ครับ
วงดนตรีวงนี้ก็คง ไม่รู้ว่าจะเล่นให้ใครดูครับถ้ามีแฟนเพลงจริงๆขอบคุณมากขอบคุณแฟนเพลง
อืม นี
โลโมโซนิคครับ
่